ร้อยแล้ว นั่นก็คือซีรีส์ระดับโลกที่มีชื่อว่าเอเลี่ยน ผมเชื่อเลยว่าคุณผู้ชมหลายท่านต้องเคยดูเป็นภาพยนตร์มาแล้วแน่นอน แต่คราวนี้จะมาในรูปแบบของซีรีส์นะครับ แล้วเขาใช้ระยะเวลาในการถ่ายทำเมืองไทยทั้งสิ้น เลขสวยมากฮะ 123 วัน อีกทั้งเป็นซีรีส์ที่ผู้คนในแวดวงอุตสาหกรรมภาพยนตร์พูดถึงกันบ่อยครั้ง แล้วมีการจ้างทีมงานไทยเนี่ยมากถึง 1,600 คน กระจายไปทุกแผนกในกองถ่าย แล้วใช้บริการโรงถ่ายทำหรือว่าสตูดิโอของเมืองไทย 13 แห่งเลยนะครับ เป็นการยืนยันได้เลยว่าสตูดิโอเมืองไทย ได้มาตรฐานระดับโลกฮะ ภาพยนตร์ระดับโลกก็ดี MV ระดับโลกก็ดี ซีรีส์ระดับโลกก็ดีต่างมาใช้บริการกันครับ แล้วก็ก่อให้เกิดการเช่าโรงแรมที่พักมากกว่า 20 แห่ง แล้วบางแห่งถึงขนาดต้องปิดโรงแรมกันเลยครับ เพื่อใช้เป็นที่พักสำหรับทีมงานถ่ายทำซีรีส์เรื่องนี้กันโดยเฉพาะ แล้วมีการประเมินเอาไว้นะครับว่าซีรีส์เอเลี่ยนที่มาถ่ายทำในเมืองไทยไป 123 วันเนี่ยใช้เม็ดเงินลงทุนเข้ามาในเมืองไทยกับสารพัดกิจกรรมที่เกิดขึ้น มากกว่า 3,000 ล้านบาทฮะ แล้วในวันสุดท้ายของการถ่ายทำให้ไปดูภาพกันหน่อยคุณผู้ชมฮะ คือเห็นภาพนี้บางคนตกใจ อุ๊ย รัฐมนตรีท่องเที่ยวไปทัวร์จักรวาลมาเหรอ อยู่ยานอวกาศหรืออย่างไร นี่คือหนึ่งในจุดที่มีการถ่ายทำเกิดขึ้นนะครับ เป็นสตูดิโอที่มีชื่อว่า The Park อยู่ในอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการครับ ซึ่งในการถ่ายทำวันสุดท้ายเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม 67 คุณเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา พร้อมคณะก็ไปเยี่ยมชมกองถ่ายด้วย มีกรรมการบริหาร Living Film เนี่ยชื่อว่าคุณอภินันท์สิริเจริญจิตมาให้การต้อนรับ ซึ่งอย่างที่บอกไปว่าคณะทำงานเนี่ยเขาถ่ายทำในเมืองไทยมา 123 วัน แต่ทีนี้ก่อนจะเดินทางมาก็มีการเตรียมการถ่ายทำในประเทศไทยมานานกว่า 2 ปีนะครับ ใช้โรงถ่ายทำ 13 แห่ง แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของสตูดิโอของประเทศไทย ที่สามารถรองรับกองถ่ายทำขนาดใหญ่ระดับโลกได้ฮะ การสร้างฉากการจัดหาสถานที่ถ่ายทำล้วนบ่งบอกเลยว่าทีมงานชาวไทยนั้น